อันนี้น้ำข้นน้ำใส
ขาไก่ รสจัดไหมคะ ได้ค่ะพี่ ที่เมื่อกี้เป็นส่วนหัวนะคะ หัวปลานิลนะ ปลานิลนะคะโอเค ได้ค่ะ 10 บาทค่ะพี่ ด้วยเลยนะ
น้ำข้นรสจัดนะ
ใช่ใช่ เลือกก่อนนะคะ
ต้มหัวปลาแซลมอนค่ะ
เอาแต่หัวหรือว่ารวมท้องค่ะลูกค้า
เอารวมเลยค่ะ
น้ำข้นนะ รสจัดไหมคะ
รสกลางๆค่ะ
น้ำใส
หัวปลาน้ำข้นน้ำใสจ้า
ปลานิลน้ำใสค่ะไม่จัด พี่สั่งได้เลยนะคะมาใหม่สั่งได้เลยนะ รสจัดไหมคะพี่ ปานกลางนะคะ น้ำเยอะ มาด้วยกันไหมคะสั่งได้นะคะ
ใส่ไหนใส่ปลานิลใช่ไหม
ใช่ใส่หัวสองถ้วยเลย ทานเลือกจานได้นะคะลูกค้า ต่อไปเล้งรสจัด
เล้งรสจัดนะ
ใช่ กระพงค่ะพี่ได้แล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พร้อมขายกี่โมงครับเนี่ย แม่ค้า
ค่ะ
พร้อมขายกี่โมง
พร้อมขายแล้วพี่บ่าย 3 ทุ่มค่ะพี่
บ่าย 3:30
ใช่ปิดร้าน 3 ทุ่มค่ะ
ครับ
ปกติลูกค้าจะมาเดินประมาณ4 โมงพี่
ครับ
60เฮ้ย70 บาทค่ะมีเห็ดด้วยขอบคุณนะคะ แซลมอนนะคะลูกค้าเอาแต่ท้องไหม น้ำข้นน้ำใสจ้า
น้ำข้นครับ
ขาไก่รสจัด
รสจัด
รสโอเค เดี๋ยวนี้มาตั้งร้านเร็วค่ะ แล้วแต่วันถ้าเป็นแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะมาเร็วหน่อย
อ๋อ
ถ้าเป็นวันแบบธรรมดาก็จะมาสายกว่าหน่อยเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ลูกค้าเดินเร็ว
ครับ แต่ก็มาทุกวัน
ใช่ค่ะ ส่วนมากไม่ค่อยได้หยุดหรอกพี่หยุดก็อาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยแต่ก็คือเหนื่อยแล้วก็หยุด
อ๋อ
ใช่
อะไรต่อจ๊ะแซลมอนเหรอ
ม่อนน้ำใสปานกลางไม่เผ็ด
ใส่ปานกลางไม่เผ็ด
หางปลานิลน้ำข้นค่ะลูกค้าได้แล้วค่ะ70 บาทค่ะ
แล้วก็อะไรต่อ
ต่อไปเล้งปานกลางน้ำเยอะๆ2 ถุง สแกนได้เลยนะคะ
เท่าไหร่คะสองถุง
120ค่ะ
หัวปลาแซลมอนเท่าไหร่คะ
60 บาทค่ะ
ชื่ออะไรนะ
กายรัตน์ค่ะ พี่คะ
นี่นะคะ
หัวปลานิลจ้า ได้แล้วค่ะพี่ 80จ้า ค่ะพี่โอเคค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ไม่ได้ดูโทรศัพท์เลย ค่ะ
สแกนตรงโน้นอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สลิปมันขึ้นหน้าขาวเวอร์เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีตัวเลขให้เห็นเลยเออแต่เงินน่ะมันไปแล้วนะ
ใช่บางทีมันก็เป็นบางครั้งเออ
เราให้เขาดูสลิปแล้ว
บางทีอะเงินเข้าแล้วแต่แอปมันก็ช้า
สลิปมันขึ้นมาแต่กรุงไทยแต่ไม่มีตัวเลขเลย
อืม เป็นบ่อยเหมือนกัน บางทีบางวันไม่ขึ้นเลยก็มี
เพราะว่ามันก็อย่างว่ามันทำงานหนัก ใช่ไหม
มันทำงานหนักใช่ไหม
กี่สิบล้านคนน่ะ
เล้งค่ะ พี่สั่งต้มอะไรนะคะ ค่ะ รสจัดไหมคะพี่
เล็กสองถุงแล้วก็อะไรวะ
ของแซลมอนน้ำข้นรสจัด
ของแซลมอนนะ
ค่ะพี่ได้แล้วค่ะ 120ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่จะรู้ดีให้กับตัวท่านเองและทาแล้วก็ดีขึ้นดีสัก
ขอบคุณมากค่ะ
นะพยายามจะไปปล่อยไว้ที่ร่างกายเรา
แซลมอนนะรวมเลยนะพี่
นะบางคนก็นะ
ต้นนะคะ
ปล่อยไว้สักพัก ยิ่งบางท่านยังมีอาการปวดต้นคอ
อะไรต่อครับ
นะบางคนปล่อยไว้นานๆนะครับมันก็จะ
อะไรต่อ
ของแซลมอนน้ำข้นรสจัด
เป็นพวกตามตัว นะครับถือว่าครบที่สุดเลยนะครับมีอาการปวดที่ศีรษะ
ก็รถจัดนะตักมัน
แต่มีโอกาสก็เดินเข้ามาสัมผัสดูนะครับนะผมเปิดไว้หน้าโต๊ะผมเปิดให้ทาฟรีนะครับไม่ใช่ว่านะท่านเข้ามาทาแล้วจะต้องซื้อ นะเข้ามาทาแล้วจะต้องเสียเงินไม่ต้องกลัวครับตามสบายนะผมเปิดไว้ให้ท่านได้สัมผัสให้ท่านได้ลอง
มีอะไรก่อนแซลมอนอ่ะอะไรนะ
ดูกัน นะทาแล้วก็ดูเรื่องนะเข้ามาทาฟรีทุกท่านนะครับไม่ต้องดีจริงไหมนะครับ นะหลายท่านนะมีอาการบางคนก็ นะปล่อยไว้ตั้งหนักเลย แต่มีโอกาสก็เชิญนะครับเดินเข้ามาทดสอบทดลองดู นะครับอย่างวันนี้ผมมาแล้วก็ยินดีนะครับแนะนำนะ ท่านใช้จากน้อยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปทำของในสวนนะครับมันจะ
จานนี้นะครับ
ได้ค่ะ
นะซึมเข้าใต้ผิวหนัง
คุณครูคะเอา
นะครับไม่มีแอลกอฮอล์
20หรือว่าเพิ่มอีก40เป็น100
นะเป็นตัวยา100%นะครับไม่มีแอลกอฮอล์นะไม่มีสารตกค้างต่อผิวหนัง นะตัวสมุนไพรของในสวนนะครับมันจะซึมเข้าไปขยายหลอดเลือดหลอดลม
ได้แล้วค่ะลูกค้ากระดูกอ่อนจ้ะ
นะคนเรานะครับถ้าเลือดลมเดินสะดวก นะครับอาการที่เป็นอยู่เมื่อไหร่มันก็ดีขึ้น นะอย่างบางท่านเนี่ยบางทีเป็นมาเป็นอาทิตย์บางคนบอกเป็นมา2-3 เดือนแล้วจะหายไหมนะครับนะถ้าทาแล้วครับนะมันก็จะดีขึ้น นะบางคนนะครับปล่อยไว้สักหนัก
สั่งได้เลยครับสั่งไปยัง แป๊บเดียวนะ
แต่มีโอกาสก็เชิญนะครับเชิญเข้ามาพิสูจน์ดู นะหลายท่านนะครับเป็นมาหลายวันนะเป็นมาเป็นเดือนนะเดินเข้ามาถามเลยนะทาแล้วมันอยากหายไม่หายนะครับนะมันก็อยู่ที่ตัวนั้นนะตัวท่านเองขยันทานะครับมันก็ดีขึ้นแล้วมันก็จางหาย
คนไม่ใส่พริก ซัดทะเลมาเพิ่มหรือยัง
แต่ท่านขี้เกียจทานะครับเมื่อไหร่มันก็ไม่หายแล้วครับ นะให้สมุนไพรดีแค่ไหนมันก็นะถ้าเราขี้เกียจทานะครับมันก็ไม่หายนะผมถึงอยากให้ท่านได้พิสูจน์ให้ท่านได้ทดสอบดูก่อน
ข้างในได้เลยครับ
นะลองดูก่อนว่ามันดีจริงหรือเปล่า นะครับก็เชิญนะครับเชิญเข้ามาพิสูจน์ นะผมเปิดไว้หน้าโต๊ะเข้ามาทาได้นะครับ